สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ใน บัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนแก้ไขที่อยู่ในบัญชี Google จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไป ไปที่ส่วนด้านบนขวามือการตั้งค่ากันได้เลยครับ เมื่อคลิก แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาหลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google อยู่ด้านล่าง อีเมลของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของแท็บข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ในส่วนของด้านล่างๆนะครับ เพื่อหาในส่วนของที่อยู่ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของ ที่อยู่ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของที่อยู่ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการใส่ที่อยู่อันใหม่กันได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะ แก้ไขในส่วนของที่อยู่อันใหม่ของเรากันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของที่อยู่ให้เรียบร้อยกันนะครับ เมื่อเราตรวจสอบที่อยู่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่าง ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของบันทึกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของบันทึกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการ บันทึกในส่วนของที่อยู่ใหม่นะครับ ลงเข้าไปในส่วนของระบบของบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่ระบบได้บันทึกกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวจะพาไปตรวจสอบกัน อีกรอบนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่ในส่วนของ ในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของที่อยู่ของเรากันนะครับ เมื่อเรามาถึงในส่วนของที่อยู่กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของที่อยู่นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการเปลี่ยนที่อยู่แก้ไขที่อยู่สำหรับบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ